คลิปวิดีโอนี้ Million Broker มาแนะนำทรัพย์น่าลงทุนใกล้รถไฟฟ้า ทำเลดี ราคาไม่แรงค่ะ แต่ก่อนชมฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ จะได้ไม่พลาดชมอสังหาทำเลดีน่าลงทุนค่ะ มาชม Chapter 1 The Campus Condominium อยู่แยกเกษตร ใกล้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รถไฟฟ้าสถานีเสนานิคม ทำเลดีค่ะ เดินทางสะดวก ภายในห้องตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ built-in พร้อมอยู่ค่ะ ขนาดห้อง 28 ตารางเมตร มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ห้องรับแขก ห้องครัว built-in และระเบียงค่ะ กั้นแบ่งพื้นที่ห้องจัดฟังก์ชันดีเยี่ยมค่ะ ระบบคีย์การ์ดและพนักงานรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง พื้นที่ส่วนกลางค่อนข้างกว้างค่ะ มีสระว่ายน้ำ ฟิตเนส บรรยากาศน่าอยู่มากค่ะ ราคาขายตั้งไว้ 3,200,000 บาท ค่าโอนกรรมสิทธิ์คนละครึ่งนะคะ ถูกใจพูดคุยกันได้ค่ะ ยินดีช่วยดำเนินการขอสินเชื่อธนาคาร ถือเป็นคอนโดที่ทำเลดีค่ะ น่าลงทุน คุ้มเพิ่มอีก มีเฟอร์นิเจอร์ตกแต่ง built-in หลายแสนเชียวค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ ติดต่อ Million Broker ชมอสังหาน่าลงทุน www.millionbroker.net